Hi everyone สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับ Teacher Bo อีกแล้วนะคะ วันนี้ Teacher Bo ก็นำเรื่องง่ายๆ เกี่ยวกับการใช้อินเทอร์เน็ต เพื่อการสร้างงาน DifferSheet มาฝากเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิดีโอจากโครงการ DifferSheet กันเลยนะคะ
ค่ะเด็กๆ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาเปิดตัวเข้าสู่เว็บไซต์ก็คือเปิดเบราว์เซอร์นะคะ Teacher ก็จะแนะนำเป็น Google Chrome นะคะ เด็กๆเข้าไปเลยค่ะ เอาละค่ะ เด็กๆเปิดเข้ามาแล้วนะคะ ไปที่ช่อง address bar นะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อของเว็บไซต์ได้เลยค่ะ differsheet dot com แล้วก็กด enter นะคะ พอกดมาแล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเด็กๆเข้าถูกต้องแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการล็อกอินนะคะ เด็กๆคลิกที่ล็อกอินนะคะ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ล็อกอิน name เด็กๆก็กรอกเอ่อ name ของเด็กๆลงไปเลยนะคะ ต่อมาก็ใส่ password ได้เลยค่ะ อ่า แล้วเด็กๆก็กดที่ล็อกอินนะคะ จากนั้นมันก็จะโชว์ล็อกอินสำเร็จแล้วนะคะ ก็จะมาที่หน้าตาแบบนี้ค่ะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าด้านบนขวาเด็กๆจะมีเหรียญนะคะ เหรียญรางวัลอยู่นะคะ และส่วนด้านซ้ายนะคะก็จะมีเมนูต่างๆขึ้นมาค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะมาเจอกับหน้าตาของเมนูนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ เป็นแบบนี้ เราก็มาเช็คดูว่าเป็นชื่อเราไหมนะคะ ถ้าเราล็อกอินถูกก็จะเป็นชื่อและนามสกุลของเรานั่นเองค่ะเอาละค่ะ เด็กๆ เราจะไปเขียนกันนะคะ เอาเมาส์ไปคลิกที่ดินสอสีเทาค่ะ คลิกหนึ่งครั้งค่ะเด็กๆ จากนั้นเราเราก็จะไปไปเจอกับเขียนบนสมุด เขียนบนกระดาษนะคะ เราเลือกบนสมุดค่ะ จากนั้นเราก็จะได้หน้าเป็นแบบนี้นะคะ อ่า ต่อไปเราก็จะไปคลิกที่หน้ายิ้มค่ะ คลิกหนึ่งครั้ง พบกับกล่องที่ชื่อว่า อ นะคะ แล้วเราก็คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะคะ เขาก็จะบอกว่าเรายังไม่มีสติกเกอร์ เราก็ไปที่ร้านค้านะคะ เพื่อที่จะโหลดให้เรียบร้อยนะคะ อ่า เด็กๆสังเกตดูนะคะ มันจะมีคำว่าซื้อ สามสิบ เหรียญนะคะ เด็กๆสามารถเอา เอาเงินของตัวเอง เอาเหรียญของตัวเองอะค่ะ ซื้อได้เลยค่ะ อ่า เดี๋ยวครูโบจะลองกดสติกเกอร์ให้เด็กๆดูนะคะ อ่า แต่ละตัวเป็นยังไงบ้าง อ่า คลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆสำหรับแถบด้านบนนะคะ ก็จะมีสติกเกอร์กรอบรูปนะคะ สติกเกอร์โน้ตอะไรต่างๆ สมุดนะคะ ให้เด็กๆได้เอ่อเลือกอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ พอเลือกแล้วเด็กๆก็จะใช้วิธีในการใช้เหรียญซื้อนะคะ อ่าเด็กๆลองกดคลิกลองดูนะคะ
หลังจากซื้ออุปกรณ์ต่างๆเสร็จแล้วกดปิดร้านค้าได้เลยครับ จากนั้นพอปิดร้านค้าแล้วเราจะพบกับสติกเกอร์ของเรา ซึ่งเมื่อสักครู่ผมซื้อมาสองชุดนะครับ สามารถกดเลือกดูได้ และขั้นต่อไปเราจะมาแสดงให้เห็นกันครับว่าการใช้สติกเกอร์นั้นทำอย่างไร ลำดับแรกเลยให้เราเลื่อนไปหาตัวสติกเกอร์ที่เราต้องการใช้งานก่อนครับ เอาเมาส์นะครับ คลิกซ้ายค้างไว้ครับ แล้วลากครับ ลากแบบนี้นะครับ แล้วเอามาปล่อยบนกระดาษแบบนี้ครับ ปล่อยครับ เราจะสังเกตเห็นเส้นสี่เหลี่ยมล้อมรอบพร้อมมีเครื่องหมายต่างๆอยู่ นั่นแปลว่าตอนนี้สติกเกอร์เราวางอยู่บนสมุดแล้ว อันดับแรกเลยเราจะลองขยายสติกเกอร์ดูก่อนนะครับ ไปที่มุมครับ ลากค้างไว้ครับ อ่า แบบนี้ครับ สีเขียวคือกลับด้านครับ สามารถกลับด้านได้ แล้วก็สีน้ำเงินนี้คือการหมุนนะครับ เราสามารถหมุนสติกเกอร์ของเราได้อย่างที่เราต้องการเลย อ่ะ โอเค ตรงนี้เรียบร้อยครับ การใส่สติกเกอร์เสร็จสิ้นนะครับ เราจะไปเครื่องมือต่อไปนะครับ ก็คือ อ่า การใช้สมุดครับ รูปกระดาษใต้หน้ายิ้มตรงนี้นะครับ ที่เมาส์ผมชี้อยู่กดคลิกครับ จากนั้นเราจะพบกล่องอครับ กดคลิกเข้าไปครับ เราจะพบกับสมุดที่เราซื้อมาครับ เราอยากจะใช้สมุดชิ้นไหนให้เราเอาเมาส์ชี้ดูครับ เพื่อดูตัวอย่าง จากนั้นอยากเลือกก็กดคลิกครับ อ่า ตอนนี้เราได้เปลี่ยนสมุดเรียบร้อยแล้ว และก็ขั้นต่อไปครับ เป็นขั้นที่สำคัญเลยก็คือการเขียนนะครับ เราไปที่รูปดินสอครับ ด้านขวามือที่เมาส์ผมชี้อยู่ครับ กดคลิกครับ ลำดับแรกเลยครับ ตัวสีน้ำเงินตัวทีนี้ครับ ที่ขึ้นว่าข้อความครับ ให้เอาเมาส์คลิกค้างไว้ครับ แล้วลากลงมาวางครับ ปล่อยครับ เราจะพบกับกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับ ให้เราเอาเมาส์คลิกไปหนึ่งครั้งครับ จะพบว่ามีเคอร์เซอร์กระพริบอยู่ ซึ่งตรงนี้นั่นเองเราสามารถพิมพ์ข้อความลงไปได้ครับ นี่ครับ ผมพิมพ์ข้อความเสร็จแล้วครับ ซึ่งข้อความตรงนี้เหมือนสติกเกอร์ครับ เราสามารถลากย้ายได้อย่างที่เราต้องการ และรวมถึงที่สำคัญเลย เราสามารถเปลี่ยน sticky note ให้กล่องข้อความของเราได้ วิธีการนะครับ คลิกที่กล่องข้อความนั้นให้มีสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับ จากนั้นสังเกตว่าด้านล่างจะมีเครื่องมือต่างๆขึ้นมา ให้เรากดที่เครื่องมือแรกคือพู่กันนะครับ จากนั้นเข้าไปที่กล่อง อครับ เราจะพบกับ sticky note ครับ เราเอาเมาส์ชี้ครับ เราจะเห็นหน้าตาของมัน อ่า และด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นหมวดหมู่ของ sticky note ที่เรามีครับ เราอยากได้อันไหนเราก็กดคลิกเลือกเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเลือกนิดนึงนะครับ เป็นอันนี้แล้วกัน ปึ๊บ และ sticky note บางชุดนะครับ สามารถจะเปลี่ยนสีตัวอักษรได้ที่ด้านล่างนี้ด้วย แบบนี้เลย อ่า ไปที่เครื่องมือต่อไปครับ นั่นก็คือการนำรูปภาพเข้ามาใส่ครับ การนำรูปภาพเข้ามาใส่จะอยู่ข้างๆข้อความเลยเป็นสีเขียวตัวนี้นะครับ วงกลมสีเขียว ให้เราเอาเมาส์คลิกค้างไว้ครับ แล้วลากลงมาวางครับ กดปล่อยครับปึ๊บ คนนี้เราจะเจอกับกล่องสี่เหลี่ยมสีเทาที่มีรูปกล้องถ่ายรูปตรงกลาง ให้เราคลิกที่กล้องถ่ายรูปตรงกลางครับ จากนั้นให้เราเลือกรูปภาพที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราเลยนะครับ อ่า ผมขอเลือกรูปก่อนนะครับ เลือกแล้วกด Open นะครับ รูปภาพที่เราเลือกนั้นจะมาแสดงอยู่บนสมุดบันทึกของเรา และแน่นอนเราสามารถย่อขยาย หมุนและกลับด้านมันได้เช่นเดียวกัน และที่สำคัญเลย เราสามารถใส่กรอบรูปให้มันได้ วิธีการเหมือน Sticky Note ครับ กดคลิกที่รูปภาพให้มีเครื่องมือพู่กันด้านล่าง แล้วจากนั้นกดคลิกที่พู่กันครับ เข้าไปที่กล่อง All เหมือนเดิมครับ เราสามารถที่จะเลือกหมวดหมู่ของกรอบรูปที่เรามีได้ที่ด้านขวา และอยากเห็นหน้าตาของกรอบรูปแล้วให้เอาเมาส์ชี้ครับ ให้เอาเมาส์ชี้นะครับ จากนั้นอยากเลือกอันไหนกดคลิกได้เลยครับ นี่เรียบร้อยครับ และขั้นตอนต่อไปครับ การใส่วิดีโอครับ อันนี้จะเป็นเครื่องมือสุดท้ายที่เราจะแนะนำนะครับ คือการเอาวิดีโอเข้ามาใส่ในสมุดของเรา วิธีการแรกเหมือนเดิมครับ ลากเจ้าวิดีโอเนี่ยครับลงบนกระดาษ จากนั้นเราจะพบกับกล่องสี่เหลี่ยมสีดำที่เขาบอกว่าให้ใส่ ยู อาร์ แอล จาก ยูทูบ ดอท คอม และตรงนี้ก็ยังมีช่องให้ใส่ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะไปเอาวิดีโอจาก YouTube นะครับ โดยการคลิกที่ปุ่ม ยูทูบ ดอท คอม นี้เลยครับ พอเราคลิกเข้าไปแล้วครับ เราจะเปิดหน้าเว็บ YouTube ขึ้นมาอีกแท็บหนึ่งนะครับ สังเกตนะครับ เปิดมาอีกแท็บหนึ่ง ไม่ได้เปิดทับอันเก่านะฮะ จากนั้นผมก็เปิดเข้าไปในวิดีโอ หรือเข้าไปหาวิดีโอที่ผมเนี่ยต้องการที่จะเอามาใส่ในเนื้อเรื่องของเรา ผมเข้าไปอ่ะผมเอาเพลงนี้แล้วกันนะครับ ผมกดคลิกเข้าไปครับ จากนั้นเราจะนำ ยู อาร์ แอล จากของวิดีโอนี้นะครับ ไปใส่ในสมุดบันทึกของเรา ยู อาร์ แอล คืออะไร ยู อาร์ แอล คือที่อยู่ของเว็บไซต์นั้นๆ นี่ครับ อันนี้ด้านบนครับ คือ ยู อาร์ แอล ของวิดีโอนี้ วิธีการคือเราจะไม่ต้องพิมพ์ทุกคำอยู่แล้วนะครับ เราจะไม่พิมพ์ ยู อาร์ แอล เอง เราจะเอาเมาส์คลิกค้างครับ แล้วคลิกซ้ายคุมทุกตัวอักษรแบบนี้ครับ ก็คือไฮไลท์ให้มันเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ จากนั้นคลิกขวาครับ แล้วเลือกคัดลอกหรือ Copy นั่นเอง ตอนนี้เราได้ ยู อาร์ แอล มาแล้วนะครับ เราคัดลอกมาเรียบร้อยแล้ว เรากลับมาที่หน้า DifferSheet ครับ ที่ช่องว่างนี้ให้เรากดคลิกขวาครับ แล้วเลือก Paste หรือวาง เนี่ยครับ เราจะได้ ยู อาร์ แอล มาโดยที่ไม่ต้องพิมพ์เลย จากนั้นกดตกลงครับ โอเค ตอนนี้วิดีโอมาแสดงแล้ว และที่สำคัญเราสามารถใส่กรอบวิดีโอได้ด้วย วิธีการมันก็เหมือนกับการใส่กรอบรูปเมื่อสักครู่ ก็คือกดที่วิดีโอนั้น แล้วก็คลิกที่พู่กันด้านล่างครับ นี่ฮะ เราสามารถใส่กรอบวิดีโอได้ด้วย โอเคนะครับ และที่สำคัญตอนนี้เรามีเนื้อเรื่องแล้ว สิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยคือชื่อเรื่องครับ เราสามารถใส่ชื่อเรื่องได้ที่หัวกระดาษด้านบน ซึ่งจะเขียนว่า enter a title here ให้เราคลิกครับ แล้วเราสามารถพิมพ์ชื่อเรื่องได้เลยครับ เราก็พิมพ์ชื่อเรื่องให้สอดคล้องกับเนื้อเรื่องของเรานะฮะ ตอนนี้ผลงานเราเสร็จสิ้นแล้ว และที่สำคัญครับ ถ้าเกิดเราต้องการบันทึกตัวนี้ครับ เก็บไว้ก่อนแล้วค่อยไปทำที่อื่นต่อ ให้เราใช้เครื่องมือนี้ครับ ก็คือเครื่องมือบันทึกฉบับร่างที่อยู่ด้านขวาล่างครับ คลิกไปหนึ่งครั้งครับ มันจะขึ้นว่าบันทึกแล้วก็บันทึกสำเร็จ หลังจากบันทึกฉบับร่างเสร็จแล้ว หลายคนจะสงสัยครับว่า อ้าว แล้วพอเราบันทึกเสร็จแล้วมันจะไปอยู่ไหน ผมจะแสดงให้ดูครับ ตอนนี้ผมปิดบันทึกไปเลยนะครับ หลังจากเราบันทึกฉบับร่างแล้ว บันทึกของเรานั้นจะอยู่ตรงเมนูนี้ครับ ก็คือฉบับร่างของฉันก็คือสีม่วงด้านซ้ายมือที่เมาส์ผมชี้อยู่ครับ กดคลิกครับ นี่ครับ เราจะพบกับเรื่องที่เราเพิ่งทำไปเมื่อสักครู่ครับ กดคลิกครับ นี่ครับ ทุกอย่างจะอยู่เหมือนเดิมหมดเลย นั่นแปลว่าเราสามารถบันทึกเอาไว้แล้วก็เก็บไว้ทำได้เรื่อยๆ จนกว่าเราจะพอใจนั่นเองครับ แต่ตอนนี้ผมพอใจแล้วครับ งานของผมเสร็จสิ้นแล้วครับ บันทึกนี้สวยงาม เราจะไปขั้นตอนสุดท้ายครับ ก็คือการกดปุ่มเผยแพร่ครับ กดคลิกไปหนึ่งครั้งครับ จากนั้นระบบเขาจะให้เราเลือกรูปภาพหน้าปกของเรื่องราว เราสามารถใส่รูปใหม่ก็ได้ หรือเลือกรูปที่มีอยู่แล้วบนสมุดบันทึก ผมเลือกรูปที่มีอยู่แล้วนะครับ กดคลิกครับ จะมีเครื่องหมายติ๊กถูก และส่วนด้านล่างครับ ก่อนที่จะไปปุ่มถัดไปจะมีคำว่าสาธารณะอยู่ พอเราคลิกที่ปุ่มนี้ครับ เขาจะมีให้เราเลือกการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวของบันทึกนี้ เรียกง่ายๆว่าเราอยากให้ใครเห็นได้บ้าง หรือไม่ให้ใครเห็นได้เราสามารถตั้งค่าได้อย่างตรงนี้ครับ หรือถ้าอยากให้ทุกคนเห็นได้เรากดสาธารณะนะฮะ จากนั้นกดถัดไปครับ ระบบเขาจะให้เราเลือกส่วนที่ต้องการแสดงผลครับ เราสามารถเลือกส่วนที่ต้องการแสดงผลเป็นหน้าปกได้ในรูปแบบของสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ เราก็เลือกครับ ผมเลือกแบบนี้เลยฮะ แล้วก็กดบันทึกลงไปครับ จากนั้นเขาจะขึ้นว่าเผยแพร่สำเร็จ แล้วคราวนี้ผลงานของเราจะแสดงขึ้นมาแบบนี้ครับ อ่า แล้วเพราะเมื่อไหร่ที่ก็ตามที่มีรูปหัวใจขึ้นมาแล้ว มีรูปกล่องข้อความขึ้นมาแบบนี้ นั่นแปลว่าบันทึกของเรานั้นได้เผยแพร่เสร็จสิ้นแล้วครับ
อ่าเด็กๆลองทำดูนะคะ ถ้าหากไม่ทันยังไงเด็กๆสามารถย้อนวิดีโอดูได้นะคะ ต่อไปเป็นวิดีโอขั้นตอนการส่งงานนะคะ เด็กๆดูนะคะ
ให้เรามองไปที่เมนูรองสุดท้ายเลยนะครับ ที่เป็นวงกลมสีส้มเป็นลักษณะเหมือนปลายริบบิ้นครับ พอเมาส์ไปชี้ครับจะขึ้นว่า shelf ของฉัน ให้เราคลิกเข้าไปเลยครับ พอเราคลิกไปปุ๊บนะครับ จะเป็นการเปิด shelf ที่เรายังไม่ได้ทำขึ้นมา ซึ่ง shelf ในที่เนี่ยคือหัวข้อที่คุณครูได้มอบหมายไว้ให้เรานะครับ ซึ่งสังเกตว่าในตัวอย่างนี้เราเปิดมาเราจะเจอกับวิชาภาษาไทยสองอันเลยนะครับ ซึ่งกล่องแรกนะครับจะเป็นชื่อ shelf ว่าอักษรย่อนะครับกำหนดส่ง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสาม มีรายละเอียดว่าให้นักเรียนเติมคำตอบที่ถูกต้องแล้วก็มีชื่อคุณครูอยู่ด้านล่าง และที่สำคัญครับ มันจะมีปุ่มทำ worksheet อยู่เห็นไหมฮะ ให้เราคลิกเลยครับ พอเราคลิกนะครับ worksheet จะถูกเปิดขึ้นมาครับ worksheet นี้เป็น worksheet ที่เราจะต้องทำและมอบหมายส่งให้คุณครูครับ ซึ่งส่วนที่เราจะสามารถทำได้ก็คือช่องคำตอบแล้วก็ตัวเลือกนะครับ ซึ่งสังเกตว่าในตัวอย่างนี้จะมีช่องคำตอบ สี่ ช่องนะครับ แล้วก็มีตัวเลือก A B อยู่ข้อสุดท้ายเลย แล้วเราก็จะเห็นด้วยนะครับว่าแต่ละข้อเนี่ยมีคะแนนเท่าไหร่บ้าง ซึ่งในตัวอย่างนี้เป็นหนึ่งคะแนนหมดเลย เราก็สามารถทำลงไปได้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการใส่อักษรย่อ ตรงนี้เองเราต้องตอบให้ครบทุกข้อนะครับ ถ้าเกิดเราทำไม่เสร็จเนี่ยครับ เราไม่สามารถส่งได้นะครับ พอเราทำเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับ ให้เรากดปุ่มส่งเลยนะครับ ด้านขวาล่าง พอเรากดปุ่มส่งแล้ว เขาจะให้เราใส่ชื่อเรื่องครับ ซึ่งชื่อเรื่องตรงเนี้ยจะเป็นชื่อเรื่องเดียวกับ worksheet ที่คุณครูให้มาเลย แต่เราสามารถเปลี่ยนชื่อเรื่องของเราได้นะครับ อย่างในตัวอย่างนี้ก็จะขอเปลี่ยนชื่อเรื่องนิดหน่อยนะครับ จากนั้นแล้วเราก็กดปุ่มไปต่อเลยครับ พอกดปุ่มไปต่อแล้วนะครับ เขาจะให้เราเลือกรูปภาพหน้าปกของ worksheet นี้นะครับ เราสามารถเลือกรูปที่มีอยู่แล้ว หรือว่าถ้าเกิดมันไม่มีเลยเนี่ย เราสามารถเพิ่มรูปใหม่ได้ โดยการกดที่ปุ่มกล้องถ่ายรูปนะครับ จากนั้นเราก็กดถัดไปเลยครับ แล้วเขาจะให้เราเลือกส่วนของหน้าปกนะครับ ซึ่งตรงนี้เราโอเคแล้ว แล้วเราก็กดบันทึกเลยครับ พอเรากดบันทึกครับ เราจะได้รับเหรียญจากการส่ง worksheet ให้คุณครูครับ ซึ่งในที่นี้ได้ ยี่สิบ เหรียญก่อนนะครับ อ่า เรากดตกลงมาเลยครับ พอเราทำ worksheet เสร็จแล้วนะครับ worksheet ของเราเนี่ยจะไปแสดงอยู่ในหน้าโปรไฟล์หรือหน้าส่วนตัวของเรา และเราก็จะเห็นเลยครับว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยถูกหรือผิด ซึ่งสังเกตครับว่าบางข้อครับจะมีขึ้นคะแนนว่า หนึ่งทับหนึ่ง คะแนน นั่นแปลว่าเราตอบถูกนะครับ ส่วนข้อไหนที่ขึ้นสัญลักษณ์อะไรเอ่ยอยู่ นั่นแปลว่าต้องรอให้คุณครูมาตรวจก่อนนะครับ เราถึงจะได้คะแนน หรืออาจจะไม่ได้คะแนนก็ได้ ส่วนข้อที่เป็นปรนัยหรือเป็นตัวเลือกเนี่ย เราจะเห็นทันทีเลยครับว่าเราได้คะแนนเป็นอย่างไรบ้าง และถ้าเกิดคุณครูของเราเนี่ยเข้ามาตรวจ worksheet ของเราและให้คะแนนของเราครบทุกข้อไม่มีอะไรเอ่ยขึ้นแบบนี้แล้วนะครับ เราจะได้รับเหรียญและดาวเพิ่มขึ้นด้วย
เอาละค่ะเด็กๆ เข้า DifferSheet และลองทำดูนะคะ ทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมส่งงานกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเข้าไปตรวจนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Teacher โบขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ